ดูฮะความหนาของฝุ่น โอ้ขาลงช่วงนี้แทบจะสไลด์ลงไปเลย โอ้โห โอ้โห ทำไมมันช่างหนาขนาดนี้ รองเท้านี่ไม่ต้องพูดถึงกลายเป็น ช็อกโกแลตไปแล้ว สุดยอด ลื่นสุดๆ โอ้ ดูยังสวย เฮ้ยฝุ่น
พอขึ้นมาอยู่
เสียงมอเตอร์ไซค์มาครับ จะไปรอดไหมเนี่ย อย่างรื่นอย่างรื่น ต้องเดินเหมือนเออที่นิ่มๆ
ผมว่าตอนกลับนี่เร็วกว่าตอนขึ้นนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ไอ้ขึ้นมานี่โอ้โหเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงวะ ผ้าปิดปากอยู่ในกระเป๋า
ไม่ไหวแล้วครับมอเตอร์ไซค์
มันหนาเกินอ่ะ ฝูงมันหนาไง
ใช่นะ
เครื่องได้อยู่ดีแต่ถ้าตรงนี้แน่จริงอ่ะ
รองเท้ามันกลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้ว
มันต้องคนมันต้องคนเดียวพี่
ใช่นะ
ขึ้นได้อ่ะ
ดูความชัน และความหนาของฝุ่น
แบวแบบนี้ยังขึ้น อีกกี่กากาเลย
อืม ไป
เดี๋ยวเราไปแต่งมอเตอร์ไซค์บ้าง ไปโอกาสหน้า